สวัสดีค่ะมดเวลเทคนะคะ วันนี้ก็จะมาให้พี่ๆช่างแนะนำเครื่อง TIG 250P ACDC นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมเหล็กอลูมิเนียมสแตนเลสทองเหลืองทองแดงได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ช่างนะคะ อธิบายฟังก์ชันในการใช้งานนะคะ เราก็จะเชื่อมให้ดูเชื่อมให้พี่ๆดูนะคะ ว่าใช้งานง่ายจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ครับ เรามาดู หน้าเครื่องนะครับปุ่มปรับต่างๆ ของตัวรุ่น TIG 250 A 250P นะครับ ACDC นะครับผมตัวนี้เป็นปลั๊กเสียบใช้กับไฟบ้านได้นะครับ220 โวลต์นะครับผมเรามาดูอันนี้คือสวิตช์เปิดปิดนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบอก ค่าพารามิเตอร์การเชื่อมนะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม OC เมื่อเครื่อง เกิดปัญหา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องร้อนหรือเกิดปัญหาจากอิเล็กทรอนิกส์ภายในนะครับเขาจะเตือนมานะครับผมแต่ถ้าไม่เตือนก็ถือว่าเครื่องปกตินะครับอันนี้นี่เรามาดูปุ่มปรับ นะครับต่างๆของหน้าเครื่องก่อนนะครับ อันนี้เป็น start amp นะครับ จะเป็นกระแสไฟเชื่อม เริ่มต้น นะครับผม ได้ตั้งแต่ 10 แอมป์จนถึง 250 แอมป์ นะครับ แต่ปกติเนี่ย start amp เนี่ยเราจะปรับเอาไว้อยู่ค่า ไม่ต้องสูงมากนะครับ เพื่อเป็นการจุดสตาร์ทของแนวเชื่อมนะครับ ต่อไปเป็น welding amp นะครับ เป็นกระแสเชื่อมเลย นะครับ ต่อไปจะเป็น background นะครับ ตัวนี้ จะอยู่ปรับสำหรับการเชื่อมของระบบเพานะครับ downslope จะเป็นเวลาของการ กระแสลงนะครับของกระแสเชื่อมเป็นเวลา นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น Pulse Frequency นะครับ จะอยู่ในโหมดของการเชื่อมเพานะครับผมจะเป็นการปรับความถี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นปุ่ม Pulse Width นะครับ จะเป็นความกว้างของตัวลูกของกระแสเพานะครับ ใช้ในโหมดของเพาเท่านั้นเหมือนกันครับ อันนี้ post flow นะครับ เป็นแก๊สหลังจากการเชื่อม AC balance นะครับ เป็นปรับสำหรับการเชื่อมอลูมิเนียม กระแส AC เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่มปรับเลือกการใช้รีโมทคอนโทรลซึ่งถ้าเราไม่มีนะครับ ให้เรา off เอาไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเลือกของกระแส continue คือกระแสเชื่อมธรรมดากับกระแสเพานะครับ ตัวนี้จะเป็นเลือกของการเชื่อมโหมดนะครับ โหมด TIG หรือโหมดไฟฟ้านะครับ อันนี้เลือกกระแสเชื่อม DC เหล็กสแตนเลส ทองเหลืองทองแดง AC อลูมิเนียมนะครับ เลือกจังหวะของการเชื่อมคือ 2T และ 4T ครับผม นะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อ ของสายต่างๆ ที่อยู่หน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายดินนะครับ เราจะต่อที่ขั้วบวกนะครับ อันนี้จะเป็นในชุดของสายเชื่อมอาร์กอนนะครับผมระบายความร้อนด้วยอากาศ นะครับผม ข้อต่อต่างๆนะครับเกลียวตัวนี้เรามาใส่ที่ขั้วลบนะครับ หมุนให้แน่น นะครับอันนี้จะเป็นเกลียวแก๊สนะครับต่อที่ขั้วแก๊สได้เลยนะครับ หมุน ให้แน่น นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย switch control 2 pin นะครับนำมาใส่ที่ตัวนี้2 pin เหมือนกัน นะครับเสียบให้ตรงร่อง นะครับแล้วก็หมุน บิดให้แน่นนะครับวิธีการต่อของสายก็มีเท่านี้ครับ